ทำไมคนรวยไม่เคยโกนหนวด ใบหน้าปราศจากหนวดเคราและไม่มีตอหนวด พอถามเขาก็รู้ว่าพวกเขาใช้ของชิ้นเล็กๆ นี้ นั่นก็คือมีดโกนหนวดที่กำลังเป็นที่นิยม ตั้งแต่ซื้อของชิ้นนี้มา ภรรยาชมทุกวัน เครื่องโกนหนวดและตัดผมอันนี้ ใช้แล้วหน้าสะอาดยิ่งกว่าหน้าภรรยาอีก น่าทึ่งมาก คนส่วนใหญ่มักใช้มีดโกนหนวดแบบเก่า ไม่เพียงแต่โกนไม่เกลี้ยงยังอาจทำให้ผิวหนังบาดเจ็บได้ง่าย คนฉลาดเขาใช้มีดโกนหนวดที่มีดีไซน์สวยงามนี้กันแล้ว ไม่เพียงแต่โกนหนวดได้เร็วและสะอาด ยังพกพาสะดวกไปได้ทุกที่ มันใช้ใบมีดทองคำและม้าคู่โกนหนวดได้เกลี้ยงเกลา ตัดผมโกนขนขาก็ไม่มีปัญหา ยังมีตาข่ายยืดหยุ่นสูง แนบสนิทกับใบหน้าไม่ทำร้ายผิว ทำความสะอาดง่ายมาก ล้างด้วยน้ำก็สะอาดแล้ว แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ง่ายๆ 60 วัน มันไม่ทำให้เกิดการหมุน หรือมีลมออก วัสดุทำจากเหล็กแมงกานีส ตัดหัวเกลี้ยงได้ตัดหัวรองทรงได้ ตาข่ายมีดโกนทำจากเหล็กกล้าไร้สนิม ชิปนำเข้าจากเยอรมันทำจากเหล็กแมงกานีส ด้านหลังยังมีใบมีดสำหรับตัดขอบและโกนหนวดเครายาว วันนี้ใช้เงินไม่ถึงมื้ออาหารเช้าก็ซื้อได้แล้ว
ยินดีด้วย ในที่สุดคุณก็เจอเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องตัดผมตัวจริงแล้ว
ฉันไม่สนใจว่าคุณจะซื้อจากที่อื่นมาเท่าไหร่ ไปขอคืนเงินเดี๋ยวนี้เลย เพราะไม่มีใครขายถูกกว่าฉันอีกแล้ว ฉันคือโรงงานต้นตำรับของปัตตาเลี่ยนไฟฟ้ารุ่นนี้ ฉันทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์
ไม่เคยเห็นมีดโกนหนวดที่ใช้งานดีขนาดนี้มาก่อน วันนี้ผมจะไม่หวงและแบ่งปันลิงก์ให้กับเพื่อนๆ ที่ต้องการ
นี่คือมีดโกนหนวดที่กำลังเป็นที่นิยม ตั้งแต่ซื้อของชิ้นนี้มา ภรรยาชมทุกวันว่าเครื่องโกนหนวดและตัดผมอันนี้ ใช้แล้วหน้าสะอาดยิ่งกว่าหน้าภรรยาอีก น่าทึ่งมาก คนส่วนใหญ่มักใช้มีดโกนหนวดแบบเก่า ไม่เพียงแต่โกนไม่เกลี้ยงยังอาจทำให้ผิวหนังบาดเจ็บได้ง่าย คนฉลาดเขาใช้มีดโกนหนวดที่มีดีไซน์สวยงามนี้กันแล้ว ไม่เพียงแต่โกนหนวดได้เร็วและสะอาดยังพกพาสะดวกไปได้ทุกที่ มันใช้ใบมีดทองคำและม้าคู่โกนหนวดได้เกลี้ยงเกลา โกนง่ายๆ ก็ได้เส้นทางที่สมบูรณ์แบบ ไม่เพียงแค่โกนหนวดตัดผมโกนขนขาก็ไม่มีปัญหา ที่สำคัญมันยังมีตาข่ายยืดหยุ่นสูง แนบสนิทกับใบหน้าไม่ทำร้ายผิวโกนหนวดได้เกลี้ยงเกลา ทำความสะอาดง่ายมากล้างด้วยน้ำก็สะอาดแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ง่ายๆ 60 วัน ถ้าคุณมีหนวดอย่าซื้อเด็ดขาด ฉันกลัวว่ามันจะทำให้หน้าคุณสะอาดยิ่งกว่าหน้าภรรยา วัสดุทำจากเหล็กแมงกานีส ตัดหัวเกลี้ยงได้ตัดหัวรองทรงได้ ตาข่ายมีดโกนทำจากเหล็กกล้าไร้สนิม ชิปนำเข้าจากเยอรมันทำจากเหล็กแมงกานีส ด้านหลังยังมีใบมีดสำหรับตัดขอบและโกนหนวดเครายาว ต่อไปฉันจะบอกข่าวดีให้คุณฟัง อาจจะฟังไม่เชื่อ วันนี้ใช้เงินไม่ถึงมื้ออาหารเช้าก็ซื้อได้แล้ว เราคือโรงงานขายตรงจริงๆ ถ้าปัดผ่านไปจะหาไม่เจออีกแล้ว ตอนนี้คลิกที่ด้านล่างของวิดีโอเพื่อสั่งซื้อได้เลย